ครับ
วันนี้มาเที่ยวสนามดุแกดานานะ
ไหนครับสนามเป็นยังไงครับ ไหนน้องทาวิกตรงไหนมาครับทาวิก ใครทาวิกให้น้องครับ
ปากกา
ปอนก็ทา
ปากกาสีนี้
เอาแล้วใครทาวิกให้น้องอ่ะ
ปูไง
น่ะมานี่ก่อนหาป้าก่อนเร็ว หามาใกล้ๆสิ ใครทาวิกให้น้องครับใครทาวิก อะไรน้องจะพูดว่าอะไร
พูดที่ด้วยคนนี้ คนนี้
น้องชื่ออะไรครับ
ปัง
น้องชื่อเด็กชายอะไรครับเมื่อกี้ป้อนสอน
เจ็ดค่ะ
เด็กชายอินทัศน์ครับ
ไปใช้ดีค่ะ
ไหนเอามาน้องพูดแบบที่ป้อนสอนเลยสิ
ชาค่ะชาค่ะ
ว้าย
ชาค่ะ
โอ๊ยอ่ะ good night ก่อนเร็ว
กูชาค่ะ
ๆเอาลุกมา good night ดีๆ good night หล่อๆวายไม่หล่อแล้ว เอาว่าน้องเร็วลุกขึ้นมาก่อน good night ไหน good night หล่อๆทำยังไง good night หล่อๆสวัสดี
ใช่ดีค่ะ
ไหนทำมาหล่อก่อน good night สวัสดีครับ
เขาคิดอยากกินเขาจะกินเขาอยากกิน